นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมพุทธายะพระพุทธไตรลตนาญาณมณีนภรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาอคีทานังวารังคันธังสีวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุยโยอหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิหนมโมพุทธยะพระพุทธไตรัตนญาณมานีนภรัตสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธร,รมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรมมบูชาสังฆะบูชาอคีทานังวารังคันทงังสีวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันธามิสัพพโสพุทธธรมมะสังฆะปูเชมินณะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายญาณ มานีนปรัตสีสหัสสะสุธรรมมาพุทโธธรรมโมสังโคยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมะสังฆบูเชมิ นโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนาญานมานีนพรัชสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาอคีทานังวารังคันธังสีวาลีเจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพสโสพุทธธรรมะสังฆะปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนะญานมณีน,นพรัตตชีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันธังสีวลีจะมหเทลังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพสุพุทธธรรมะสังฆบูเชม